เปิดโปรแกรมละคร ชะตาหงส์ออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่วันที่ 14 มีนาคมนี้ ละครดราม่าเข้มข้นที่ขนทัพนักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก มาประชันบทบาทเชือดเฉือนอารมณ์กันแบบครบทุกอรรถรสกับเรื่องราวของแม่ค้าน้ำพริกที่ชะตาพลิกผันให้ต้องฝ่าฟันเพื่อทวงทุกอย่างคืน ท่ามกลางอุปสรรคมากมาย โดยเป็นการจับคู่ระหว่างนางเอกดาวรุ่ง ผิงผิงนิชาปิยวัฒนานนท์กับพระเอกคลื่นลูกใหม่ปลื้มทยศธรวัยไฉยา เสริมทัพด้วยนักแสดงมากความสามารถอีกคับคั่งนำทีมโดยแหม่มจินตราสุขพัฒน์ที่โดดมาร่วมงานกับช่องวัน 31 เป็นครั้งแรกร่วมด้วยดอมเหตระกูล พิมพิมมาดาบริรักษ์สุภกร เข็มลภัสราช่วยเกื้อ โยทัศวรรณเสนีวงศ์ อูนวพลภูวดล อิสรพงษ์ดอกยอ แป้งร่ำศิวนารี อ้วนรีเทิร์นและอื่นๆ เหมมหง นิชาปิยวัฒนานนท์ ฟู้ดสไตลิสต์ลูกสาวคนเดียวของวรรณดี พิมมาดาบริรักษ์สุภกร แม่ค้าน้ำพริก ที่มีฝีมือการตำน้ำพริกขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยเด็ด จนกระทั่งวันหนึ่งเหมหงเจอจดหมายที่ระบุไว้ว่าปู่ได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับแม่ของเธอ แต่พินัยกรรมตัวจริงถูกซ่อนเอาไว้ในบ้านของปู่ เหมมหงจึงตัดสินใจที่จะกลับไปทวงทุกอย่างคืน แต่งานนี้กลับต้องเจอกับอุปสรรคครั้งใหญ่ จากมณีจันทร์และภัสราช่วยเกื้อที่พยายามขัดขวางเหมหงทุกวิธีทาง ยิ่งไปกว่านั้นสิงห์ทยศธรวัยไฉยา ลูกชายคนเดียวของมณีจันทร์กลับตกหลุมรักเหมหงทำให้เรื่องราววุ่นวายมากขึ้นไปอีก สุดท้ายแล้วเหมหงจะสามารถทวงสมบัติและทุกอย่างของครอบครัวคืนได้หรือไม่ แล้วความรักของเหมหงกับสิงห์จะลงเอยอย่างไร ตามลุ้นได้ในละคร ชะตาหงส์เป็นเรื่องราวของเหมมหง ผิงผิงนิชา ฟู้ดสไตลิสต์ลูกสาวคนเดียวของวรรณดี พิมพิมมาดา แม่ค้าน้ำพริกที่มีฝีมือการตำน้ำพริกขึ้นชื่อเรื่องความอร่อย จนกระทั่งวันหนึ่งเหมหงเจอจดหมายที่ระบุไว้ว่า ปู่ได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับแม่ของเธอ แต่พินัยกรรมตัวจริงถูกซ่อนเอาไว้ในบ้านของปู่ เหมมหงจึงตัดสินใจที่จะกลับไปทวงทุกอย่างคืน แต่งานนี้กลับต้องเจอกับอุปสรรคครั้งใหญ่จากมณีจันทร์ เข็มลภัตรดา ที่พยายามขัดขวางเหมหงทุกวิถีทาง ยิ่งไปกว่านั้นสิงห์ ปลื้มทยศธร ลูกชายคนเดียวของมณีจันทร์กลับตกหลุมรักเหมหงทำให้เรื่องราววุ่นวายมากขึ้นไปอีก ช่องวัน 31 พร้อมส่งละครดราม่าเข้มข้นที่ขนทัพนักแสดงทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กมาประชันบทบาทเชือดเฉือนอารมณ์กันแบบครบทุกอรรถรส กับเรื่องราวของแม่ค้าน้ำพริกที่ชะตาพลิกผันให้ต้องฝ่าฟันเพื่อทวงทุกอย่างคืน ท่ามกลางอุปสรรคมากมายในละคร ชะตาหงส์ โดยเป็นการจับคู่ระหว่างนางเอกดาวรุ่ง ผิงผิงนิชาปิยวัฒนานนท์กับพระเอกคลื่นลูกใหม่ปลื้มทยศธรวัยไฉยา เสริมทัพด้วยนักแสดงมากความสามารถอีกคับคั่ง นำทีมโดยแหม่มจินตราสุขพัฒน์ที่โดดมาร่วมงานกับช่องวัน 31 เป็นครั้งแรกร่วมด้วยดอมเหตระกูล พิมพิมมาดาบริรักษ์สุภกร เข็มลภัสราช่วยเกื้อ โยทัศวรรณเสนีวงศ์ อูนวพล ภูวดล อิสรพงษ์ ดอกยอ แป้งร่ำศิวนารี อ้วนรีเทิร์น และอื่นๆ บทโทรทัศน์โดยมิกิยามาโตริ กำกับการแสดงโดยตั้มบรรเจิดพุทธโสภิตทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรง เริ่มออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่วันที่ 14 มีนาคมนี้ทางช่องวัน 31